โอ้ยบอลแรกเอาค่ะยังพอตั้งได้ปิยวันซัดมา ดึงไว้ทันค่ะชัชชุอรตีฉลับบล็อกลงไป สามศูนย์ค่ะ ชัชชุอร ยังตีได้สวยเหมือนกันค่ะหนึ่งเท่ากัน โอ้โหเสิร์ฟเป็นเอสค่ะ เสิร์ฟของชัชชุอร ตีมายังเก็บไปได้ค่ะ ชัชชุอร สวนคือลูกนี้เรียบร้อย สิบสองต่อสี่คะแนน ยกมาให้ชัชชุอรนี่ค่ะ ซัด ตีมาติดบล็อกอ้าวสามอีกทีเก็บได้ ชัชชุอรโอ้โหตรงนั้นเลยค่ะ พรพันธ์ยกมาให้ก็ ซัดลงไป สิบ ชัชชุอร ตีหนักโอ้ฝั่งนี้เหนียวค่ะเก็บได้ สวนคืนมา <laughs> เกี่ยวด้วยมือเดียวค่ะ โอ้ลูกนี้ไม่เล่นกันไม่ถนัด บอลสั้น เซฟบล็อกได้ค่ะ ชัชชุอรแต่หยอดมาตีสู้ลูกนี้แสบบล็อก ได้บุกแล้วค่ะคราวนี้ชัชชุอรตีหนักเลยค่ะจบค่ะ ชัชชุอรโอ้โหลูกนี้ มาหนักจริงๆค่ะ โอ้ตีปิดท้ายไปให้
ผลการแข่งขันในเซตที่สาม
พีเอศรีสะเกษเอาชนะ ชนะไปได้ยี่สิบห้าต่อสิบหก
ทีม PEA ศรีสะเกษชนะทีมแฮนด์อินแฮนด์ราชมงคลธัญบุรีด้วยคะแนนยี่สิบห้าต่อสิบหก
นะคะ สรุปผลการแข่งขันค่ะพีเอศรีสะเกษเอาชนะแฮนด์อินแฮนด์ราชมงคลธัญบุรีไปสามต่อศูนย์เซตค่ะ
สรุปผลการแข่งขัน
ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด
ทีมพี อีเอศรีสะเกษชนะทีมแฮนด์อินแฮนด์ราชมงคลธัญบุรีด้วยสกอร์สามต่อศูนย์เซต
ยี่สิบห้าสิบสองและยี่สิบห้าสิบหกคะแนนนะคะก็ พีเอศรีสะเกษเก็บชัยชนะไปสามเกมรวดเลยค่ะ เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มเอนะคะส่วน
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งครับ
แฮนด์อินแฮนด์ราชมงคลธัญบุรีก็ชนะเพียงแค่หนึ่งเกมแล้วก็
ก็ทำหน้าที่